พวกเรานะคะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าสิบสามนะคะ วันนี้พวกเราขอนำเสนอสารคดีในชุดผักบุ้งค่ะ
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่หมู่บ้านบางดีตำบลปากแพรกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของสวนผักบุ้งกันนะคะ
ไปก่อน
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กับเจ้าของสวนผักบุ้งนะคะ ชื่อคุณ
สุภาพรแก้วสมุนค่ะ
ค่ะ ผักบุ้งที่เราใช้ปลูกเนี่ยคือผักบุ้งพันธุ์อะไรคะ
พันธุ์เขาเรียกว่าผักบุ้งแก้วเป็นผักบุ้งขาว
เราจะใช้ส่วนไหนของผักบุ้งในการปลูกค่ะ
เอ่อคุยเยอะเลย
ได้ไปได้ไป
ลำต้นของผักบุ้งเอามาปลูก
ระยะเวลาในการปลูก
หลังจากปักหลังจากปักต้นกล้าแล้ว ยี่สิบห้า วันก็จะได้รับรับผล
ค่ะ
แล้วลักษณะวิธีในการปลูกผักบุ้งแตกต่างกับการปลูกพืชอย่างอื่นอย่างไรบ้างคะ
ก็มันจะมีวิธีการปลูกของมันเป็นขั้นตอน เดี๋ยวจะพาไปสาธิตวิธีการปลูก
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ไปปลูกผักบุ้งกันเลยค่ะ
เราจะใช้ต้นกล้าผักบุ้งเอ่อตัดให้มีความยาวประมาณหนึ่งฟุต ปลูกให้ห่างกันประมาณ
เอาเป็น
ไหนยัง
เป็นที่
โรนู่นนุ้ยแล้วแล้วอันไปปลา
อะไรละนี่
โอ้
เออนั่นนี่ยังได้เลย
ทางนั้นทางนี้มันไอ
เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นโอ้ยวันนี้มันจะกินการตำบักหุ่งนั้นไม่ต้องน้ำตัวได้ก็เราปลูกไปบ้านตัวได้อีกห้าวัน
ตอนนี้เราก็มาเก็บผักบุ้งกันนะอินมุมพูดไปนะใช่ได้ใช่ได้โอ้ได้เยอะเลยครับ ดูสถานที่ครับ
ได้
ต่อกัน
ตอนตอนตัดมันพี่เด่นจะได้นะ
อ่ะอ่ะใช่นะ คือหลังจากยี่ห้าวัน หลังจากที่เราปลูกมาในบ่อนู่นแล้ว เราก็มาดูบ่อนี้นะบ่อนี้คือปลูกมาได้ประมาณยี่ห้าวันถึงสามสิบวันผักบุ้งก็จะได้รับผลพอได้รับผลเราจะเก็บเก็บให้ยาวให้ยาวประมาณเนี้ยประมาณ ประมาณที่เห็นแล้วก็คือว่าศัตรูพืชก็มี มีมีห้อยเชอรี่เป็นศัตรูพืชที่ที่ที่รายการที่สุดสำหรับผักบุ้งพอห้อยตัวเนี้ยมันจะกินใบแล้วก็กินยอดทำให้เราไม่ได้รับผลเราจะต้องเก็บให้หมด แล้ว อีกอย่างก็คือหญ้าหญ้านี่ก็คือว่าทำง่ายใช้มีดหรือว่า หรือว่า ทับตัดมันก็คือหมด ซึ่งการให้อ่ะการให้ปุ๋ย เราจะให้ทุกๆสิบห้าวัน โดยใช้ปุ๋ยสูตร เอ่อ พอมันได้แล้วหยิบที่สุดๆไหม ปุ๋ยน้ำตาลนะเจ๊ก็บอกไม่ถูกว่าสูตรอะไร ใช้ปุ๋ยน้ำตาลนวลทุกสิบห้าวัน แล้วก็การการเก็บการเก็บผลผลิตสามารถเก็บได้ทุกวัน เพราะว่ายอดผักบุ้งจะออกทุกวันเก็บได้ทุกวัน รายได้เฉลี่ยต่อวันก็อยู่ประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยบาท ก็เก็บ เก็บได้ระยะเวลาสามเดือน ก็ผักบุ้งก็จะแก่จะไม่ได้รับผลเต็มที่คือช่วงที่รับผลเต็มที่คือระหว่างหนึ่งเดือนถึงสามเดือน คือจะรับผลเต็มที่คือได้รับผลสองเดือนถูกใช่ไหมเข้าใจนะ ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากเนี่ยการคั่งน้ำก็คั่งพอประมาณ ขึงค่า
หัวเขาถึงค่า
ประมาณขึงค่าเพราะว่ามันจะเหมาะสมแก่กัน หลาของยอดผักบุ้ง อ่าเอาแก่นี้แหละมีแก่นี้ มีลักๆมีแก่นี้
โนโน
เด่นเดี๋ยวเราก็ต้องไปมาแต่นี่ค่ายใช่ไหม
เออ
โอ้ยมันจะมีเยอะไหม
เด่นเด่นมาได้อ้อยละเด่นมาได้อ้อย
เอาล็อกแบบนี้นี่
ไม่เอาไอ้ เนี่ย
เนี่ยโอ้ยแบบเนี้ยมันจะมีเยอะแล้วมันจะมันจะโตเร็วเพราะว่ามัน
อุปกรณ์เด่นอุปกรณ์ในการ
เพราะว่ามันกินผักบุ้งซึ่งไอ้ตัวนี้คืออุปกรณ์ในการเก็บผักบุ้งการเก็บผักบุ้งเราจะเก็บเก็บโดยแกะ เก็บแล้วคือตั้งให้มันระยะ ให้ให้มันโยดมันเท้ากันแล้วแล้วคีบโยดมันเท้ากันแล้วคีบ อ่าแบบนี้ใช่ไหม เราจะคีบแบบเนี้ยคือตั้งให้ให้โยด เวลาเก็บให้โยดมันให้โยดมันเสมอกันแล้วก็ตัดคูนมันจะเร็วมันมันจะดีว่าเราเก็บกับมือหรือว่าเราเก็บกับมีด
ครับ
เราจะเก็บแบบเนี้ยอ่า พอให้มันขากันแล้วเราก็เก็บ อ่าซึ่งพอว่าเราทำกรรม เก็บไว้ไว้ก่อนลักษณะการทำกรรมเราก็ต้องขึ้นไปทำที่บ้านแต่ว่า คือเราปิด ปิดปิด ปิดใบตัวนี้แล้วเราสามารถทำกรรมได้เลย อ่าเดี๋ยวเราเวลาเราทำกรรมเราจะไปทำข้างบนเพราะถ้าเราทำในโบนี่มันจะช้านะเราต้องไปทำข้างบนเพราะฉะนั้นเราเก็บยอดเสร็จเราก็หอบยอดไปที่บ้านเดี๋ยวเราจะไปทำจะไปสาธิตวิธีการทำกรรมกันที่บ้านนะคะ
ครับแล้วก็ตอนนี้เราจะขึ้นไป มัดผักบุ้งกันครับที่บ้าน
อ้าวนี่วิธีการทำถ้าว่ามีรากก็รากออกกัน
มาแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวิธีการทำ กำผักบุ้งนะคะมัดเพื่อจะเอาไปขายค่ะ
อ่า
ดังๆอะไรจะเรียกไหม
วิ วิธีการทำกำนะคะ เอาใบด้านล่างออกสองใบอ่าหนึ่งสองถ้าเกิดมีรากก็คือเอาเอารากมันออกด้วยอ่ารากมันออกด้วยซึ่งก็ ปิดจนเต็มกำแล้วก็เอายางรัด อ่า
ไอ้โมนี่นี่กิ๊บไปไอ้โมล้างตีนกัน
ต้องมังซ้ำมังเลยโดยมากันจะต้องใบประมาณสองใบโดยประมาณ แล้วก็ พอได้เป็นกำแบบนี้ก็เอาย่างมัด อ่าเอาย่างมัด อย่างนี้ จะตั้งเอาไว้ แล้วเอาไปล้างล้างให้สะอาดแล้วก็เอามานับให้ได้ยี่สิบห้ากรัมต่อหนึ่งโห
ทำเคยทำมาทำเองก็ดี
นะเดี๋ยวจะเอาไปล้างแบบนี้อ่ะเดี๋ยวสาธิต ไปดูว่าทีล้างแล้วเราจะล้างแบบนี้แล้วก็ห่อโดยห่อโดยกระสอบให้ครบยี่สิบห้ากรัมเนี่ยนี่คาดซิปใช่ไหมแม่
ไอ้อันกัดกัดเกา
คาดกาวนะคาดกาวอ่ะ
ไม่มามาอุดเลย
จะใส่จนครบยี่สิบห้าอ่ะยี่สิบห้าซึ่งมีอันนี้ครบแล้วอันนี้คือครบแล้ว
มัดเลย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 มัดมัด
อันที่ครบแล้วก็คือจะห่อเลย ห่อแบบนี้ก็ใส่เชือกเส้นหนึ่งนี่
เป็ดทำมากมาก เป็ดเป็ดจะขึ้นห้องยังไงนะ
มันลงมันลงยังไงแต่ว่า
มาเลยกองนี้กองนี้กองเรา
พอยังอ่ะ
ไอ้ยะเชือกสั้นยังบิดน
เอาลงมันจะโตก็เลย เอาเดี๋ยวไม่เป็นไร
เยอะไป
ได้
ลงทำเชือกสั้นเป็นรถนี่ อืม เชือกให้ยาวก่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพอเลย
เก่งเลยนะว่าได้
เฮ้ยเมื่อกี้อันนู้นออกไม่ได้ ออกไม่ออก
นับก็ได้
เดี๋ยวไปต่ออยู่ ไปเล่นกินไปสบายเฉยกันนะ
สิบโลก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลย
เลย
ลานี่สะอาด
น้ำมาเชื่อ เดี๋ยวไปอาบน้ำมาเชื่อ
อ่าเนี่ยมันจะออกมาลักษณะนี้
ไปอาบน้ำที่คลองเลยเนี่ย
แม่แมวมาให้จ้ามันก็
เดี๋ยวนายเมื่อกี้
อ่าก็ใส่เชือกแล้ว
พอแล้วพอแล้วกินน้ำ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 พอแล้วพอแล้วอ่าเดี๋ยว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  เออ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 เอารถดุดเอารถดุด
เอาไปล้างเอาส่งไปเลย
ลืมไปเอาป้ามา
ก่อนจะยกขึ้นมาต้อยเลยไหม
เพื่อว่ามันช้า ส่งกันอยู่ดี ทำเชื้อไว้ไหมคะพี่
ก็มึงทำในกระจังของไงเด่น มาด้านมึงนะ
จะมีกันโดดรับไป
ชายกี่คนอ่ะก็มึงอ่ะเด่น อ๋อเท่ากันนะคนเดียวเท่าแต่มึงคนเดียว
ใช่ไหม
เขาทำโม่แบบเนียนเพื่อให้สะดวกในการปรุง เออนะเจ๊ก็โอ้จับเลือกขึ้น
ค่ะ ผักบุ้งเนี่ยขายยังไงคะ
ค่ะก็มารับก็มารับในราคากำละสองบาท
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาส่งไปส่งเป็น
จะต้องโห่นะ
อ๋อค่ะ
โห่โห่โห่หนึ่งก็อีอีห้ากำก็ห้าสิบบาทโห่เพื่อให้ ให้สะดวกในการขนส่ง
อ๋อซึ่งมัดหนึ่งประมาณกี่บาท
ค่ะอีห้ากำค่ะ
ซึ่งวันหนึ่งได้ประมาณกี่มัดอะคะ
วันหนึ่งก็ประมาณ สิบโห่สิบสี่โห่ประมาณนั้นแหละ
อืมซึ่ง
อันนี้ก็ประมาณน่าไปเจยี่สิบไปแล้วนะ ประมาณยี่สิบโห่วันนี้
ค่ะซึ่งเราจะมารับที่บ้าน
ค่ะรถจะมารับที่บ้าน
ซึ่งเขาจะเอาไปส่งที่
ตลาดหัวอิฐ
ร้านตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดพืชผลจังหวัดนคร
และตอนนี้นะคะเราก็ได้สิ้นสุดการถ่ายทำสารคดีชุดผักบุ้งแล้วนะคะ เราก็ขอขอบคุณ วิทยากรนะคะที่ให้ความรู้กับเรา แล้วเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ อยากจะจับมือกับเธอ จับมือให้เธอแน่ใจ อยากที่จะยืนกับเธอต่อไปและพบสิ่งใหม่ดีๆ ขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยให้เตือนเมื่อเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ